สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบญ เรวิญานันท์ถูกขู่แอบคบพระเอกสวยสตรองเสน่ห์แรงเบญ เรวิญานันท์ทาเกิดนักแสดงสาวมากความสามารถสาวเหนือเมืองลำพูนที่ตอนนี้ได้ขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวปล่อยของโชว์พลังดราม่าเข้มๆจากละครเรื่องใต้หล้าทางช่องวัน 31 ประกบคู่พระเอกฮอตไบรท์นรภัทรและต่อธนภพหลังจากที่เจ้าตัวโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 9 ปีแต่ไม่เคยได้รับบทนางเอกเลยสักครั้งล่าสุดได้รับบทนางเอกครั้งแรกทำให้ยิ้มแก้มปริหายเหนื่อยทั้งๆที่ร้องไห้เหนื่อยแถมเกือบจะออดิชั่นไม่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปมาอัปเดตเรื่องความรักของสาวเบญกันบ้างมีหนุ่มคนใหม่มาดามหัวใจเต้นแรงบ้างหรือยังงานนี้เจ้าตัวประกาศชัดๆว่าโสดมาจะปีแล้วค่ะก็มีคนมาคุยเรื่อยๆแต่เราก็ตั้งใจจะหาให้ดีๆอยากเจอคนที่คลิกจริงๆเพราะเราจะ30แล้วอยากเจอคนที่มีเป้าหมายตรงกันเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาคุยก็มีคนที่เข้าวินอยู่คุยอยู่ที่รู้สึกว่าคนนี้ไปได้สำหรับนักแสดงสาวเบญ เรวิญานันท์หลังยอมรับว่าเลิกกับนักแสดงหนุ่มเติร์กณัชนนท์ที่คบหาดูใจนาน 4 ปีสาเหตุเพราะเป้าหมายไม่ตรงกันเธอได้เผยเรื่องความรักหลังโดนพิธีกรอย่างมดดำคชาภาขู่ไว้ว่าถ้าไม่เล่าเขาจะแฉเธอเบญจึงยอมเล่ากลางรายการว่าตอนนั้นเหมือนเขาไดเรกไอจีมาแต่เจอกันตอนนั้นหนูเป็นนางแบบที่เชียงใหม่ยังไม่ได้เข้าวงการเดินแบบด้วยกันเข้าไปงานโชว์ตัวแล้วได้เดินแบบคู่กันไม่ได้คุยกันเลยแต่เขากลับกรุงเทพแล้วเขาไดเรกไอจีมาก็นานเป็นปีกว่าจะคุยกับเขาเมื่อถามว่าคบกันนานไหมที่ต้องปิดบังเบญบอกว่าหนูคบกับเขาเกือบ2 ปีตอนคบกันหนูกำลังเข้าวงการแล้วแต่เมื่อ7 ปีที่แล้วมันซีเรียสเรื่องเปิดตัวไม่เหมือนสมัยนี้เปิดกันเต็มที่ช่องเราก็ห้ามด้วยช่องเขาก็ห้ามด้วยเราไม่โกรธเขานะที่เขาไม่เปิดตัวเหมือนเป็นข้อตกลงกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ